เกณฑ์คนเด่นคนดังสำหรับผู้ที่มีลัคนาเกิดสถิตอยู่ที่ราศีกุม แบบที่ 3 มีดาวราหูเป็นตนุเกษตรอยู่ที่ราศีตุล ได้ตำแหน่งราชาโชค อยู่ที่ภพสุภะ จะส่งผลต่อเจ้าชะตาดังนี้ เป็นดวงที่มีบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า ไม่ต้องซื้อต้องหาก็มาเอง เวลาจะได้มักจะได้แบบง่ายๆ เป็นดวงที่เหมาะกับงานศิลปะ งานเกี่ยวกับความสวยความงาม สนใจในบทกลอน มีความรักในดนตรี เสียงเพลง เป็นนักแสดง ทำงานธุรกิจบันเทิงเริงรมย์ทุกชนิด งานด้านการเงิน การธนาคาร มีโอกาสได้ไปศึกษาที่ต่างประเทศ